โฉบลงมาเลยเห็นกระต่ายปั๊บเนี่ยทีนี้เราเมื่อเราเลี้ยงกระต่ายไว้เนี่ยเราก็ต้องไล่เจตนาเราอะช่วยเหลือใช่ไหมให้กระต่ายเป็นทานใช่ไหมให้ทำให้อะไรนะเขาเรียกว่าอภัยทาน เราไม่ถือว่าเป็นเรื่องของอทินนาทานกับนกเหยี่ยวเข้าใจเนาะในความหมายตรงนี้นะ สัตว์เดรัจฉานอื่นๆก็เช่นเดียวกันถ้าสัตว์นั้นไปคาบเอาสิ่งที่ปราศจากชีวิตแล้วก็คือปลาพวกอะไรพวกนี้ตายแล้วนะ หรือไข่ ไข่ด้วยนะเนี่ยเป็นต้นก็ตามนะ ถ้ามีคนไปทำการขัดขวางแย่งเอาสิ่งเหล่านั้นมาจัดว่าการกระทำของผู้นั้นสำเร็จเป็นอทินนาทาน อันนี้ถ้าเกิดไปแย่งเขามาเพื่อจะเอามากินมาใช้ของตัวเองอะเนาะ มันก็เป็นอทินนาทานนะคะแต่ถ้ามันอยู่ที่เจตนาเนาะ เจตนาจะช่วยสิ่งมีชีวิตก็อย่างหนึ่ง เจตนาที่แบบว่าจะไปเอาของเขาแย่งของเขามากินมาใช้อันนั้นอีกอย่างหนึ่ง
ถ้าปกป้องสิ่งของตัวเองล่ะ
ถ้าปกป้องสิ่งของตัวเองอันนั้นก็ไม่ใช่อทินนาทานใช่
อ๋อครับครับ
ไอ้คนพวกที่มันจะมาขโมยนั่นแหละ
อืม
พยายามลักแต่มันไม่สำเร็จ ก็คือว่าวัตถุสิ่งของเขาหวงแหนมีไง
อืม
คือมันไม่ครบองค์ห้าเข้าใจไหม
องค์ห้าตั้งแต่แรกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะมันไม่ครบองค์ห้ามันขาดไปองค์หนึ่งก็มีความตั้งใจแต่ไม่ได้
แต่ไม่ได้
ครับ
ขยันแค่ไหนก็ไม่ได้
ของสิ่งนั้น
เพียรไม่ได้
อาจจะขาดสององค์อ่ะ คือมีสามองค์มีสามองค์ที่ได้ไปอีกสององค์ไม่ได้ก็คือขาดสององค์
เจ้าของเก่ง มีเจ้าของ
ขาดข้อสี่กับข้อห้า
คิดจะขโมย อ่า
ฮะก็คือขยันแล้วไม่ได้
ทำความเพียร
แต่ก็เป็นเจตนากรรมใช่ไหมคะ
เป็นแล้วค่ะเป็นมโนกรรมแล้ว
เป็นมโนกรรม
คืออย่างนี้ถ้าเป็นเจตนาเจตสิกเนี่ยเราคิดเป็นเรื่องของมโนกรรมไปเลย
ครับ
นะคะในส่วนของว่ามีการคิดอะนะ
เป็นมโน
คิดอยากจะได้ของเขาปั๊บเนี่ยเป็นมโนกรรมละ แต่ว่าจะออกมาทางกายวาจาเนี่ยมันก็เป็นกรรมทางกายวาจาอีกทีหนึ่ง
เป็นผิดศีลล่ะ
ค่ะก็นี่มันอยู่ถ้าจะผิดศีลมันต้องถ้าผิดศีลมันต้องเกี่ยวกับเรื่ององค์กรรมบทไงคุณพร
ครบ ครบครบองค์ห้า
คุณจับหลักองค์กรรมบทให้ดีใช่ต้องครบองค์
ต้องครบต้องครบ แต่นี้ไม่ครบ
ถ้าไม่ครบองค์เนี่ย
ก็เป็น
ถามว่ามันขาดไหมมันศีลน่ะมันอาจจะมันอาจจะด่างจะพร้อยจะอะไรแล้วแต่ไง
ด่างพร้อย แต่ไม่ขาด
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่เป็นมโนกรรม
ศีลไม่งามอ่ะเนาะ
ศีลไม่งาม
ศีลไม่งาม
แต่เป็นมโนกรรม
เป็นมโนกรรมใช่แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่สำเร็จค่ะ แต่ถ้าหากว่า ขยันแล้วเอากายไปทำแล้วเอาวาจาไปพูดแล้วก็ไม่สำเร็จอย่างเงี้ยนะมันก็ขาดองค์อยู่ดีใช่ไหมองค์
ก็เป็นมโนกรรม
ก็คือยังไม่ครบนะยังไม่ครบ เนาะ อันนี้ท่านก็ขยายให้เราพอเข้าใจอย่าลืมนะว่าจับหลักให้ดีเอาองค์ห้า
เป็นที่ตั้ง
นะคะใช่ตั้งองค์ห้าแล้วเอาความเพียรหก
ครับ
นะ องค์ห้าความเพียรหกองค์ห้านะ
ห้า
ความเพียรหกองค์ห้าใช่ไหม
ห้าใช่ใช่
ความเพียร6องค์5แล้วก็เกี่ยวกับบุคคลด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ว่าบุคคลใดมีคุณไม่มีคุณใช่ไหมคะ
ค่ะ
คุณนี่หมายถึงศีลสมาธิปัญญานะ
ศีล
คุณะ
เพียรนี่คือประโยคะใช่ไหมครับ
คอควายสรุนอนเนนนะคอควายสรุนอนเนน
ใช่ใช่ ความวิริยะ
พโยคะ
พโยคะวิริยะ
ความเพียรนะ พโยคะคือความเพียร
ความเพียรวิริยะ
มีประโยคะความเพียร6
ครับ
มีองค์5องค์5 ของการละ
ครับ ครับ
องค์ห้าอยู่เนี่ยเจ
ได้
หน้า 76
องค์ห้าเข้าใจแล้วครับ
ทีนี้วินิจฉัยค่ะนะวินิจฉัยเรื่องการลักเนาะ มาดูนะ มาดูหน้า97ค่ะวินิจฉัยการลักว่าเป็นปูชนียวัตถุต่างๆนะเรื่องของวัตถุ นะอย่างพระพุทธรูปพระบรมสารีริกธาตุต้นพระศรีมหาโพธิ์นะท่านบอกว่ามีอยู่2ประเภทก็คือปูชนียวัตถุมีผู้ดูแลรักษา
ปูชนียวัตถุที่มีผู้ดูแลรักษา
กับ
โคปิ
ไม่มีผู้ดูแลรักษานะคะ
และไม่ดูแลรักษา
มีคนดูแลกับไม่ดูแลเรามาดูนะ วัตถุใดก็คือมีพระพุทธรูปเป็นต้น เป็นวัตถุที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของโดยตรงสังเกตดูนะ
ค่ะ
พระพุทธรูปที่อยู่ข้างบนนี้นะคะประทับไว้อยู่ข้างบนเนี้ยเป็นวัตถุที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของโดยตรง แม้พุทธรูปที่มีผู้สร้างขึ้นไว้สำหรับบูชาในบ้านของตนเอง ผู้สร้างขึ้นก็ไม่เรียกว่าเป็นเจ้าของพระพุทธรูปเป็นเพียงแต่โคปิตรักขิตะคือผู้ดูแลรักษาเท่านั้น เข้าใจใช่ไหมฮะ
ใช่
ทั้งนี้ก็เพราะว่าผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นเจ้าของวัตถุสิ่งของสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้นย่อมมีสิทธิ์ทำอะไรอะไรได้ตามใจ กล่าวคือเมื่อไม่มีความพอใจวัตถุนั้นจะทำลายเสียก็ได้ หรือจะเปลี่ยนแปลงรูปร่างสันฐานใหม่ก็ได้จะเอาไปขายก็ได้ ก็ไม่มีโทษ ส่วนปูชนียวัตถุ ก็กระทำดังกล่าวแล้วนี้ไม่ได้ถ้าผู้ใดกระทำเป็นอกุศลกรรม แต่เป็นอกุศลกรรมหนักหรือเบาก็แล้วแต่เจตนา สำหรับผู้ที่ขโมยปูชนียวัตถุ ที่มีผู้ดูแลรักษา ย่อมเป็นอทินนาทานอันนี้เป็นนะคะ ถ้ามีคนดูแลรักษาเพราะว่าเน้นตั้งแต่แรกแล้วว่ามีผู้หวงแหน กับ เป็นผู้ที่ไม่ได้รับอนุญาตก็คือรักษาอยู่นะคะ ส่วนการยึดถือเอาปูชนียวัตถุที่ไม่มีผู้ดูแลรักษาย่อมไม่เป็นอทินนาทาน นะคะอันนี้ท่านยกตัวอย่างข้างบนใช่ไหมว่าสมมุติว่าเป็นพระพุทธรูปอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ถ้าเป็นพระพุทธรูปเนี่ยอย่างพระพุทธรูปที่มีคนสมมุติว่าพวกเราเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะร่วมใจกันนะถวายพระพุทธรูปหนึ่งองค์เอาไว้บนศาลานะประทับไว้บนศาลาอย่างเงี้ยถามว่าพระพุทธรูปนี้เป็นของเราไหมไม่ใช่
ไม่ใช่
พระพุทธรูปนี้เป็นของพระภิกษุไหมไม่ใช่เข้าใจใช่ไหมคะคือไม่ใช่ของใครแต่ทั้งหมด
เป็นของวัด
เป็นผู้รักษาอย่างเงี้ยเนาะถ้าเราเป็นผู้รักษา ถ้าเกิดการรักษาจริงๆนะอย่างเช่นพระอาจารย์ท่านจะให้ พระภิกษุนะคะ ถ้าใครก็ตามที่เป็นอุบาสกเนี่ยนะที่สามารถไปทำความสะอาดบริเวณนั้นได้อย่างคุณเอกเนี่ยนะเป็นอุบาสกนะคุณนายหัวหน้าเนี่ย พอทำอย่างนี้แล้วเนี่ยก็คือเหมือนมีผู้รักษาอยู่เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจครับ
ค่ะ
ถ้าใคร มาขโมยอย่างเงี้ยก็ใครมาเอาอ่ะก็ถือว่าเป็นอทินนาทาน เนาะอย่างเงี้ยแต่ถ้าหากว่า ตั้งไว้ใครจะมากราบก็กราบนะไม่มีใครจำนงว่าเป็นผู้ดูแลรักษาอย่างเงี้ยไม่มีใครจำนงเป็นเจ้าของอันนั้นก็อีกอย่างหนึ่งเข้าใจนะคะ
ครับ
ต้องแยกออกไปเนาะ
เช
อันนี้ผ่านกันนะคะวินิจฉัย การลักเอาปูชนียวัตถุที่มีผู้ดูแลรักษาหน้า98นะ ปูชนียวัตถุมีพระพุทธรูปพระบรมสารีริกธาตุที่มีผู้ดูแลรักษา แต่สถานที่ที่ตั้งปูชนียวัตถุเหล่านั้นไม่เหมาะสม เมื่อผู้ที่มีความเลื่อมใสศรัทธาจัดสร้างสถานที่ที่เหมาะสมขึ้นมาใหม่ นำพระพุทธรูปหรือว่าพระบรมสารีริกธาตุไปไว้ในสถานที่ก็คืออัญเชิญไป นะอัญเชิญไปประทับไว้ที่ที่ตัวเองได้สร้างไว้โดยไม่มีเจตนาเอาไปเป็นประโยชน์ส่วนตัวคือไม่เป็นเถยจิตนะต้องการนำเอาไปเพื่อสักการะบูชาเท่านั้นการทำเช่นนั้นแม้จะไม่ได้รับอนุญาตต่อผู้ดูแลรักษาก็ตามก็ไม่จัดว่าล่วงกรรมบทไม่มีโทษเอามาถึงตรงนี้ก่อนนะ ก็คือพระพุทธรูปเนี่ยสมมุติว่ามีคนมานำเอาพระพุทธรูปมา ถวายนะหลายองค์เลยองค์เล็กองค์น้อยอย่างเงี้ยนะทีนี้ฝุ่นนะฮะเป็นฝุ่นเป็นอะไรเงี้ยเนาะทีนี้ปรากฏว่า ไม่มีคนดูแลเลย คุณปุ่นก็เลยแบบเอาไปดูแลที่บ้านดีกว่าอย่างเงี้ยนะคุณปุ่นนะหยิบไปองค์หนึ่ง <laughs> กลับไปบ้านไม่มีใครเห็น <laughs> คุณปุ่นก็ยกไปเราจะเอาไปบูชาอย่างเงี้ยแล้วคุณปุ่นก็ไปดูแลรักษาอย่างดีเช็ดนะไปเช็ดไปส่งน้ำท่านอย่างดีเลยอย่างเงี้ยนะเพราะว่าอยู่ที่นี่เนี่ยสมมตินะนี่แค่อยู่ที่นี่ไม่มีคนดูแลเพราะมีเยอะอย่างเงี้ยนะสมมติแต่จริงๆแล้วไม่ได้เยอะนะคะ <laughs> สมมุติเฉยๆนะไม่สมมุติเฉยๆเนี่ยยกตัวอย่างให้เห็นก็คือคุณปุ่นก็ไม่ผิด ไม่เป็นอทินนาทานเพราะมีเจตนาที่ไม่มีเถยเจตนาเข้าใจไหม ไม่มีตรงเนี้ยไม่มีความตั้งใจที่จะขโมยไป แต่ตั้งใจว่าอยู่ท่านประทับไว้ที่ไหนท่านประทับอยู่ที่ไหนก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้ได้ทำความสะอาดท่านแล้วก็ให้ท่านยกท่านขึ้นไว้ในที่สูงที่สมควรอย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ยจะไม่เป็นอทินนาทานเข้าใจนะ เนี่ยท่านบอกว่าเห็นไหม บอกว่าเลื่อมใสอะนะอย่างคุณปุ่นนี่มีความเลื่อมใสศรัทธา เห็นพระพุทธรูปนะเอาวางไว้ไม่เหมาะสมใช่ไหมคะ ก็เลยนำไปอย่างเงี้ยนะ ไม่มีเจตนาเนี่ยไม่มีเถยจิต การกระทำนะไม่มีโทษนะแต่ถ้าผู้ที่กระทำนั้นเป็นพระภิกษุย่อมเป็นอาบัติอันนี้ยกเว้นนะถ้าเป็นพระไม่ได้พระทำแบบคุณปุ่นไม่ได้นะคะ <laughs> ดังเช่นเรื่องพระอินทร์ที่ยึดเอาพระเขี้ยวแก้วของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่โทนพราหมณ์มาตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะ แอบยักยอกใส่ไว้ในมวยผมเอาขึ้นไปยังดาวดึงส์เทวโลกหมายถึงพระอินทร์นะพระอินทร์เอาพระเขี้ยวแก้วไปที่ชั้นดาวดึงส์พระอินทร์เนี่ยได้ยึดเอาพระเขี้ยวแก้วไปจากโทนพราหมณ์ ได้แก่พระอินทร์องค์ปัจจุบันนี้เองก็คือท้าวสักกะเทวราชองค์ปัจจุบันนี้ <laughs> ท่านยังมีชีวิตอยู่ไง ยังไม่หมดอายุไข แล้วก็ท่านก็ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันด้วยดูให้หมดนะท่านไม่ใช่ปุถุชนธรรมดาท่านเป็นพระโสดาบัน ท่านเป็นพระโสดาบันตั้งแต่สมัยพุทธกาล ตั้งแต่พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่นะ ฉะนั้นการกระทำของท่านจึงไม่ใช่ นำไปด้วยมีจิตคิดขโมยนะ ที่ทำก็เพราะว่าพิจารณาเห็นว่าโทนพราหมณ์ไม่สามารถกระทำการสักการะบูชาพระเขี้ยวแก้วให้เหมาะสมได้ เห็นไหมนี่ดังนั้นท่านจึงนำไปจากโทนพราหมณ์แล้วสร้างพระเจดีย์ขึ้นมาบรรจุพระเขี้ยวแก้วนั้นไว้ ชื่อว่า พระเจดีย์จุลามณีนะจุลามณีการกระทำของพระอินทร์เนี่ยไม่เป็นการก้าวล่วงกรรมบทอธินาทานไม่มีโทษเห็นไหมคะมีแต่คุณประโยชน์ที่บอกมีคุณประโยชน์เพราะว่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ไหนที่นั่นก็มีแต่ศรัทธาเปี่ยมล้นบุญกุศลเนาะเจริญขึ้นดังนั้นก็สมควรนะคะพูดถึงนะ ท้าวสักกะเทวราชนะที่ท่านมีบาลีรับรองด้วยนะว่าบรัมมโนปิ ทาถายะนะทาถายะ อนุชชวิกังสการังกาตุงนะ สักขิสติคณหามินันติ เวทันตระโตขหิตวา สุวรรณจังโกเต จังโกเกทเปตวา เทวโลกัง
อืม
เนตวา จุรามณิเจติเยปฏิทะเปสิ ท้าวสักกะเทวราชมีความเห็นว่าโทนพราหมณ์นี้ ไม่สามารถกระทำบูชาสักการะต่อพระเขี้ยวแก้วให้เหมาะสมได้ เราจึงจำต้องเอาพระเขี้ยวแก้วนี้ แล้วยึดเอาเขี้ยวแก้วจากมวยผมของพราหมณ์บรรจุลงในพระอบทอง นำไปยังดาวดึงส์ประดิษฐานไว้ในพระเจดีย์จุรามณี เนาะอันนี้มีบาลีรับรองไว้ด้วยนะคะ หัวข้อต่อไปนะ เดี๋ยวจะค่อยมาสรุป
โอ้ การขโมย 25 ประเภท
นะให้เราดู
ครับ
ให้เราดูว่ามีอะไรบ้างที่ท่านนำเสนอเรา
ครับ
เดี๋ยวเราก็มาทำความเข้าใจกัน
ได้ครับ
นะ การขโมยท่านแสดงไว้25 ประเภท
โอ้โห
การขโมยที่แสดงไว้ในการขโมย25ประเภทที่มีอะไรมั่ง
นานา
นานาพันดะปัญจกะ
นานา พันดะ
ขโมยทรัพย์สิ่งของต่างๆทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตเนี่ย5 ประเภท
ห้าประเภท
ครับ
โอ้
เอกภัณฑปัญจกะ ขโมยเฉพาะสิ่งมีชีวิต 5 ประเภท
โดยเฉพาะสิ่งชีวิตห้าประเภท
สาหัตถิกะปัญจกะ
เหตุ ขโมยด้วยตัวเองห้าประเภท
ขโมยด้วยตัวเอง 5 ประเภท ปุพพะปโยคะปัญจกะ กระทำสำเร็จเป็นอธินาทานก่อนที่จะลงมือขโมย
ที่จะลงมือขโมย ห้าประเภท
5 ประเภท เถยยาวหาระปัญจกะ ฉ้อโกง เปลี่ยน แปลง วัตถุสิ่งของ ทำวัตถุปลอม ล่อลวง ตัดช่องย่องเบา โดยไม่ให้เจ้าของรู้สึก เหล่านี้อีก 5 ประเภท
ห้าประเภท
รวมๆแล้วทั้งหมด
ห้าประเภท
25 ประเภท เจ้าของเนี่ย โอ้โห นะ เรามาดูต่อฮะ ว่าหัวข้อที่1 นานาพันดาปัญจกะท่านขยาย นานาพันดาปัญจกะ 5 ประเภทนี่มีอะไรมั่งนะ อธิยะนะอธินาทานะ หระนะอธินาทานะ อวหระนะอธินาทานะ อิริยาปถะวิโกปนะอธินาทานะ ฐานาจาวนะอทินาทานะ ไม่ต้องกังวลใจนะ ว่าต้องให้จำหรือเปล่า ไม่ต้องกังวลนะ <laughs> เอาข้อที่1ขยาย อาทิ
อทิน
ยะนะอทินนาทานะ
นะ นา
เป็นภาษาบาลีค่ะ จึงอ่านเป็นคำละคำนะ
อทิ ยะนะ
เป็นบาลีมีจุดข้างล่างได้แก่นะ
ทิ นาทานะ
การกระทำให้ทรัพย์สมบัติผู้อื่นเกี่ยวกับที่บ้านที่นาที่สวน หรือบ้านให้ตกเป็นสมบัติของตน โดยวิธีฟ้องร้องต่อศาล การกระทำเช่นนี้เรียกว่า อาทิยะนะอทินนาทานะ แต่ในข้อนี้ไม่ได้มุ่งหมายถึงว่าผู้ฟ้องและผู้ถูกฟ้องทั้งสองฝ่าย ต้องเกี่ยวเนื่องกันในเรื่องเงินทองแต่ประการใด ก็คือไม่มีเรื่องเงินทองมายุ่งเกี่ยวนะ ไม่เกี่ยวกับเรื่องการเงินการทอง คือไม่ได้เกี่ยวกับเป็นหนี้สิน ไม่มีหนี้ต่อกันน่ะ เข้าใจเนาะ ไม่เกี่ยวกับเรื่องของการจำนำจำนองกันเอาไว้ นะคะ เป็นการกระทำชนิดถือเอาสิทธิครอบครองในสถานที่นั้นๆ การกระทำโดยวิธีนี้ เมื่อผู้เป็นเจ้าของหรือว่าเจ้าของบ้านเกิดท้อใจ คิดว่าที่ดินหรือบ้านของเราต้องตกเป็นสมบัติของผู้อื่นแน่ เพียงแค่คิดนะคะ เพียงแค่นี้เอง ผู้มุ่งหมายเอาสมบัตินั้นเป็นอันก้าวล่วงกรรมบทที่เกี่ยวกับอาทิยนะอทินนาทะนะ อทินนาทานะนะคะ อทินนาทาน คือเป็นการขโมยทรัพย์สิ่งของต่างๆ ที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต ถ้าว่าโดยบ้านเนี้ย ไม่มีชีวิต ก็คืออย่างนี้ค่ะ บ้านเนี่ยปลูกไว้แล้วมันไม่มีคนอยู่เท่านั้นปีเท่านี้ปี ทีนี้ก็มีอยู่คนคนหนึ่งไปอยู่อย่างเงี้ยเนาะ ไปอาศัยบ้านหลังนี้ เจ้าของทีแรกก็คุยกันว่าอนุญาตให้อยู่ก่อนอย่างเงี้ยให้พักชั่วคราว ถ้าบุคคลคนนี้มีที่อยู่อาศัยแล้วก็ ให้ขยับขยายออกไปไม่ได้ให้นะอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่ปรากฏว่าคนอยู่เนี่ย ถือสิทธิ์ว่าอยู่นานก็เลยคุ้นเคย เกิดการยึดมั่นถือมั่น ในสถานที่อยู่อาศัยละคราวเนี้ยไม่ปล่อยละก็เลยคิดหาวิธี นะก็เลยทำเรื่องขึ้นมาใช่ไหมทำเรื่องขึ้นมาแล้วก็ไม่ยอมให้นะคะเพราะว่าสองคนก็ไม่ได้ มีหนี้สินกัน ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการจำนองจำนำกันเอาไว้ใช่ไหมไม่มี นะเป็นเรื่องของการที่แบบว่าเนี่ยยกตัวอย่างว่า ให้อยู่นะแต่ว่าไม่ได้ให้ อย่างเงี้ยค่ะคู่นี้ก็ถือว่า พอ คนมาอยู่ ไม่ยอมออกไปสักที ยังไงยังไงก็ไม่ออกเพราะว่าอยู่จนเคย เจ้าของบ้านก็ท้อใจ เพราะถ้าเกิดแค่ความท้อใจว่าสงสัยอ่ะคนเนี้ยมันไม่ออกไปแน่ละ สงสัยไม่ได้คืนแล้วบ้านหลังเนี้ยอย่างเงี้ย ถ้าจะไม่ได้แล้วช่างมันโอ๊ยไม่สบายใจเลยท้อใจก็คือทำยังไงก็ไม่ได้อะยังไงก็ไม่ได้ คนที่อยู่กลายเป็นอทิน